นักเรียนครับผมลืมใส่แว่น การแก้ครับมีกี่แบบครับ
มีสองแบบครับ
มีอะไรบ้างครับ
แก้นอกซองกับในซองครับผม
แก้นอกซองกับในซองนะครับ ส่วนรายละเอียดไปดูในคลิปได้เลยย้อนไปดูได้ สวัสดีครับผม มาครับโค้งมาขึ้นเนินเติมเครื่องตามเบาๆและทยอยคืนนะครับผม นั่นน่าเป็นจริงๆมาครับผมนะครับ วันนี้เรา มาถอยเข้าซองกันนะครับ กับหนุ่มหล่อสไตล์เกาหลี <laughs>
เกาอะไรครับ
นะครับ นะครับ เป็น หนุ่มหล่อคือล้อมาจากวิ่งตรงไปเลยผมเลี้ยวตรงนู้น นะครับ เรามาฝึก ขับรถกับมือใหม่ ป้ายแดงป้ายแดงไหม
ไฟแดงครับ
ป้ายแดงครับเป็นฟอร์ดนะครับฟอร์ด กระบะคันใหญ่ๆเลย ทยอยคืน นะครับ หลังจากที่ดูคลิปนะครับ ไล่ดูคลิปแล้วก็มาเจอคลิปพี่ตั้มที่สอนรถกระบะ เฮ้ยมันเข้าท่าแฮะ ไหนเรามาเรียนกับพี่ตั้มดูสิ นะครับ คลิปก่อนหน้านู้นให้คะแนนผม4คะแนน มาดูคลิปนี้ครับว่าจะให้ผมกี่คะแนนนะครับ ผมไม่ได้ขู่นักเรียนนะให้นักเรียนบอกด้วยความจริงใจนะครับ แต่วันนี้ นักเรียนเริ่มคล่องแล้ว นะครับเราก็จะมาถอยเข้าซองกัน เรามาวนถอยเข้าซองแถวแถวบ้านนักเรียนก็จะเป็น ห้างสะดวกซื้อนะครับเลี้ยวขวาไปดูขวามีรถมาไหม เฉมาทยอยคืน นะครับ ใครที่ <coughs> มาฝึกขับรถเลี้ยวขวาด้านหน้านะเบรกก่อนนะห้ามรอดที่เบรกนะจ๊ะ รอก่อนอย่าเพิ่งเข้าไปใกล้เผื่อเขาต้องถอย เวลาเราขับรถตามมาปุ๊บเราจะเพิ่งเข้าไปจี้ใกล้นะครับ เราต้องเผื่อว่าถ้าเขามีการถอยอย่างเงี้ยเราจะได้เวลาเขาถอยมามันจะได้มีพื้นที่ให้เขาถอยนะครับ รอก็คือรอ วิ่งตรงมาก่อนนะครับ ด้านหน้าเขาตีคู่กัน ชะลอ คันขวาเขาจะถอยเข้าทางฝั่งขวาแน่นอนเพราะเขาโฉบออกทางฝั่งซ้ายนะครับ เราก็รอครับ เขาเปิดไฟฉุกเฉินแล้วเดี๋ยวเขาถอยเข้ามา เราก็รอนะครับ รอให้คันข้างหน้าเสร็จแล้วเราจะไปหาซองของเรา เราจะเดินหน้าก็ต่อเมื่อเขาคืนล้อตรงและถอยตรงๆเราก็ตอนนี้เขาถอยอยู่เขาคืนล้อตรงหรือยังถ้าเขาคืนล้อตรงเราไปนะแต่ถ้าเขายังไม่คืนเรายังไม่ไปนะครับ ตอนนี้ล้อเขายังเบรกอยู่เราก็ไม่ไปครับ เห็นไหมครับล้อเขายังเบรกอยู่แสดงว่าเขาจะจัดทรงนะถ้าเราไปก็จุ๊บเลยดังนั้นเวลาที่เรารีบๆเนี่ยเราดูเลยว่าล้อตรงแล้วคือล้อตรงเราไปครับไปเลยครับ ไหลมาเลยทีนี้เราก็จะไปหาซองกันครับผม ทางขวานี้ได้ไหมขวามือคันดำนี้ได้ไหม
ได้ไหมครับ
ได้ไหม
ทางคันนี้เนาะ
คันดำกระบะคันดำทางขวามือนี่ เปิดไฟฉุกเฉินครับ มาเลยครับโฉบออกมาเลยถึงหรือยังถึงแล้วโฉบเลยครับดึงออกไปครับ เบรกเบาๆดูครับเห็นหรือยังกระจกมองข้างฝั่งขวา
ดีแล้วครับ
เห็นแล้วคืนครับหนึ่งรอบสองรอบครับผมใส่เกียร์ถอยหลังครับ ถอยมาครับหยุดก่อนนะครับมันท้ายมันจอดแล้วครับหมุนให้หมดเลยครับ หมุนขวาให้หมดเลยครับ เพื่อนๆดูนะครับท้ายมันจอดแล้วไม่ต้องถอยนะครับ โค้งมาครับผมทางฝั่งขวาเบียดไหมครับ
ฝั่งขวาไม่เบียดครับ
ไม่เบียดใช่ไหมครับมาดูฝั่งซ้ายครับไหลมาเลยครับเรามารอดูฝั่งซ้ายครับไหลมาไหลมาครับ เราไม่เห็นล้อแม็กนะครับแสดงว่าเบียดนอกซองนะครับไหลมาอีกนิดนึงนี่ครับนิดนึงพอครับเบรกเบรกคือล้อตรงเบียดนอกซองใส่เกียร์เดินหน้าครับหมุนฝั่งไหนครับ
ซ้ายครับ
หมุนให้หมดเลยครับหมุนด้วยครับหมุนด้วยครับหมุนมาเลยครับแล้วเดินหน้ามาครับ แล้วดูนะครับให้มีช่องว่างเดินหน้ามาเลยครับปล่อยเบรกเลยครับปล่อยเบรกเลยยกเบรกครับท้ายอย่าเบรกครับท้ายอย่าเบรกใส่เกียร์ D ครับมันเป็นเกียร์ N ครับ นักเรียนตื่นเต้นครับ มีช่องว่างหรือยังไหลมาไหลมา
เยอะครับผม
พอครับพอคือล้อตรงครับหนึ่งรอบสองรอบใส่เกียร์ถอยหลังครับถอยมาตรงๆก่อนนะครับ ถอยมาตรงๆก่อนถอยมาตรงๆก่อนถอยมาตรงๆก่อนแล้วทยอยหมุนขวาให้หมดครับ ไหลมาหมุนให้หมดครับดู มีช่องว่างไหม รถตั้งตรงหรือยังตรงหรือยังตรงแล้วคือล้อตรงครับหนึ่งรอบสองรอบถอยมาตรงๆครับผมถอยมานะครับดูกระจกมองข้างเบียดเสาไหมถ้าไม่เบียดก็ถอยมา
ตรงแล้วครับ
ด้านหลังมี รถเข็นไหมไม่มีก็ถอยมานะครับด้านข้างเป็นรถกระบะไหม
มีรถเข็น ไม่มี
ถ้าเป็นรถกระบะถอยมาให้กระจกมองข้างเท่ากันแต่ถ้าเป็นรถเก๋งให้เราเลยตัวเราเลย กระจกมองข้างมาหน่อยนึงก็ได้ครับแต่ถ้าเป็นกระบะเท่ากันปึ๊บประมาณนี้ครับผม เรียบร้อยครับ นี่คือถอยเข้าซองอาจจะมือใหม่กลัวไหมเมื่อกี้ตกใจไหม
นิดหน่อย
เพราะมีรถมากดดันนะครับเป็นเรื่องปกติของมือใหม่ ถึงแม้ขนาดตอนนี้นะครับจอดรถเรียบร้อยแล้วก็ยังลืมปิดไฟฉุกเฉินครับ
เยอะ
<laughs> นักเรียนตื่นเต้นตื่นเต้น
ตื่นเต้นกล้อง
ตื่นเต้นกล้องนะครับได้วันนี้ได้มาออกกล้องกับครูตั้มแล้วหลังจากที่ดูคลิปมานาน ดูคลิปนี่นานไหมหลายรอบ
นานอยู่ครับหลายรอบอยู่
หลายรอบอยู่นะครับก็เป็นนักเรียนที่ตั้งใจเรียน เป็นนักเรียนที่มีความมุ่ง มั่นมีมานะเก็บตังค์เอง เก็บเงินเอง ซื้อรถคันนี้ด้วยน้ำพักน้ำแรงของตัวเองนะครับ ทำไมเลือก Ford Wildtrak Ford คันแบบใหญ่ๆ4ประตูแบบนี้ทำไม
ชอบครับมันสวยดี
ชอบมันคุณชอบด้วยความสวยนะครับมันบึกบึน รูปหล่อเหมือนคนขับเลยนะครับ เข้มๆนะเข้มๆมีหนวดมีเคราเข้มๆแบบนี้แหละนะครับผมอ่ะทีนี้ ถอยเข้าซอง ก็ยังมีกำกับอยู่ก็ด้วยความที่เป็นมือใหม่ก็ต้องกำกับนิดนึงแต่ว่านักเรียนทำได้แล้วทีนี้เราจะวนมาอีกรอบหนึ่งนะ วนมาอีกรอบหนึ่งถ้าซองนี้ว่างเราก็จะเอาซองนี้ ไปวนมาอีกรอบหนึ่งนะครับสำหรับมือใหม่ใครที่ฝึกขับรถนะครับเดินหน้าออกจากซองนะครับเดินตรงๆมาก่อนกระจกมองข้างเลยหน้ารถเบรกก่อนเบรกก่อนเบรกก่อนเบรกเบรกก่อนเพราะฝั่งซ้ายมีรถมาครับ
มีรถมา
ใช่ครับผมเวลาจะออกเลี้ยวขวาเนี่ยมองซ้ายก่อนนะครับกระจกมองข้างเลยคืบหนึ่งแล้วหมุนได้เลยครับ หมุนมาให้หมดเลยครับแล้วเหลือบดูกระจกมองข้างครับท้ายพ้นไหมมีช่องว่างไหมพ้นปุ๊บกลับมามองด้านหน้าครับแล้วทยอยคืนครับผม
พ้นครับ
มาครับผมทีนี้เราจะวนกันมาอีกรอบหนึ่งนะครับ ลอง test ก่อนอีกรอบหนึ่งถ้าฝั่งขวาได้แล้วเดี๋ยวจะไปลองฝั่งซ้ายนะครับไปดูกันครับผม
ช่องเดิมครับ
โอเคครับมาครับผมไหลมาเรื่อยๆครับเอาช่องเดิม ไหลมานิ่งๆครับด้านหน้าฝั่งขวาใช่ไหม นู่นคันสีดำนั่นใช่ไหม ใช่ไหมหรือว่า ตรงไหนจำไม่ได้ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
ที่ไหน ตรงนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ไหม
ใช่ครับ
เปิดไฟฉุกเฉินจ้า โค้งมาดึง วิ่งตรงๆมาให้ตัวเรานะครับถึงโลโก้นะครับชะลอเบาๆดึงออกไปครับรถเคลื่อนที่ช้าๆนะ เห็นหรือยังป้ายทะเบียนเห็นหรือยัง
เห็นแล้วครับ
เห็นแล้วหยุดครับหยุดเลยหนึ่งรอบสองรอบครับ ใส่เกียร์ถอยหลังครับ นะครับใส่เกียร์ถอยหลังปุ๊บมันล้ำมานะครับท้ายจอดแล้วครับหมุนขวาให้หมดครับ หมุนขวาให้หมดเลยครับถ้าท้ายจอดอย่างนี้นะครับ หมุนได้เลยโค้งมาครับผม โค้งมา ด้านขวาเบียดไหมครับ
ไม่เบียดครับ
มาดูฝั่งซ้ายครับช้าๆครับเบรกครับไม่เห็นล้อแม็กครับ ไม่เห็นล้อแม็กคือล้อตรงครับหนึ่งรอบสองรอบครับ ใส่เกียร์เดินหน้าครับอันนี้เบียดนอกซองหมุนฝั่งไหนครับ
หมุนฝั่งขวาซ้ายครับ
หมุนให้หมดเลยครับหมุนให้หมดเลยครับแล้วเดินหน้ามาครับ มีช่องว่างไหม มีแล้วหยุดครับพอเบรกเบรกเบรกครับคือล้อตรงใส่เกียร์ถอยหลังซองอยู่ฝั่งไหนครับ
มีครับ ซองกับฝั่งขวามือครับ
แสดงว่าถอยมาเราต้องหมุนขวาครับถอยมาก่อน ถอยมาถอยมาแล้วหมุนขวาครับดูด้านขวาเบียดไหม
ไม่เบียดครับ
ไม่เบียดโค้งมาเลยฝั่งซ้าย ดูครับดูเส้นนะครับตัวถังขนานกับเส้นหรือยัง ค้างมาก่อนค้างมาก่อนไหลมาก่อนไหลมาก่อนไหลมาก่อน ฮะไหลมาขนานหรือยังขนานแล้วคืน นะครับแล้วไหลมาตรงๆครับผม ทีนี้เราเบียดขวานะ
ครับเบียดขวาครับ
เข้ามาก่อนครับถอยเข้ามาก่อนให้คันนี้เขาที่เขารอให้เขาไปก่อนนะครับถอยเข้ามา ถอยมาก่อนถอยมาประมาณนึงพอเบรกครับ ทีนี้ถามนักเรียนครับเบียดนี้แบบนี้เขาเรียกว่าเบียดแบบไหนครับ
เบียดในซองครับผม
เบียดในซองเบียดฝั่งไหนครับ
เบียดฝั่งขวาครับ
เบียดขวาคว่ำฝั่งไหนครับ
คว่ำซ้ายครับ
โอเคเวลาแก้ต้องใส่เกียร์อะไรครับ
เกียร์ดีครับ
ฮะ โอเคคว่ำเลยครับคว่ำเลยคว่ำเลยปุ๊บไหลมาให้รถเฉก่อน เฉคืนหรือคว่ำขวาละคืนคืนรถตรงหรือยังตรงละคืนใส่เกียร์ถอยหลังครับ เช็คกระจกมองข้างฝั่งซ้ายฝั่งขวาช่องว่างเท่ากันไหม
เข้าครับ
เท่าถอยมาครับผม ไหลมาท้ายมันชี้ไปฝั่งไหน ใช่ท้ายชี้ไปฝั่งซ้ายก็ต้องคว่ำขวาถูกต้องครับไหลมาตรงๆนักเรียนเริ่มจับทางได้แล้วครับ ไหลมาตรงๆเช็คช่องว่างนะครับท้ายรถระหว่างฝั่งซ้ายฝั่งขวานะครับมีช่องว่างเท่ากันไหมถ้ามีถอยมาดูด้านหลังว่ามีรถเข็นไหมมีคนนั่งไหมถ้าไม่มีถอยมาสังเกตด้านข้างถ้าเป็นกระบะเหมือนกันให้กระจกมองข้างเท่ากัน นะครับ ใกล้เคียงกันไม่ต้องเป๊ะเวอร์ครับพี่ตั้มครับขาดอีก2มิลครับไม่ต้องเป๊ะเวอร์ขนาดนั้นครับเอาคร่าวๆก็พอนะครับใส่เกียร์ P ดึงเบรกมือ ฮะ แล้วก็เช่นเคยครับนักเรียนลืมอีกแล้ว ปิดไฟฉุกเฉินครับ อ่ะ นักเรียนครับ ไหนลองอธิบายในการถอยเข้าซองซองนี้ให้ผมฟังหน่อยให้เพื่อนๆฟังหน่อยนะครับ ซองนี้อยู่ฝั่งไหนครับผม
ฝั่งขวาครับผม
ไหนลองเราวิ่งมาจากฝั่งนี้นะ
ครับผม
เราวิ่งมาปุ๊บเนี่ยไหนลองอธิบายเป็นคำพูดให้ฟังซิ จะได้เข้าใจเพื่อนๆเขาจะได้เข้าใจว่าเอ๊ะครูตั้มเขาสอนยังไงนะครับ
ครับ
ทีนี้นะครับมา ให้นักเรียนรูปหล่อครับอธิบายซิถอยเข้าซองฟองถอยเข้าซองรถกระบะ4ประตูแบบเนี้ย พี่ตั้มพาท่องสูตรท่องยังไงคนอื่นเข้ามาดูเขาจะได้ทำได้ซองนี้อยู่ฝั่งไหนครับผม
ฝั่งขวาครับผม
ไหนลองอธิบายมาสิครับ
ฝั่งขวาเราก็ตรงมาให้มันถึงโลโก้ฝั่งนี้
โลโก้คันไหน
โลโก้คั
คันนี้ใช่ไหม
นนี้ครับผมคัน
ครับผมคันที่เลยซองนะครับพอถึงโล
แล้วหัก
โก้แล้วไงต่อครับ
ออกไปครับผม
ครับผม
คราวนี้ก็คืนพวงมาลัยแล้วก็มอง มาให้เห็นป้ายทะเบียนครับผม
อ่าฮะใช่ครับแล้วยังไงต่อครับ
แล้วก็ หักพวงมาลัยขวาให้หมดครับผม
อ่าฮะ
มองขวามือครับ
ครับ ดูกระจกมองข้างฝั่งขวาก่อน
ฝั่งขวาก่อนครับผม
ว่าอะไรครับ ว่าเบียดไหม
ว่าเบียดไหมครับ
อ่าฮะถ้าไม่เบียดโค้งมาเลย โค้งมาแล้วดูอะไรต่อ
โค้งมาแล้วก็ ดูซ้ายครับว่า รถเห็นล้อแม็กหรือยังครับผม
อ่าฮะถ้าเห็นล้อแม็กแล้วยังไงต่อครับ
ล้อแม็กก็หักหมดเลยครับผมถอยมาเรื่อยๆค้างไว้เรื่อยๆครับผม
ครับผมค้างไว้ใช่ไหมครับ ครับผม พอ
พอตรงแล้วก็คืนพวงมาลัยครับผม
ครับผมขึ้นกี่รอบครับ
สองรอบครับผม
ยอดเยี่ยมขึ้น
แล้วก็ถอยตรงๆเลยครับผม
อ่าฮะ ถอยมาตรงๆปุ๊บเรียบร้อยแล้วหยุดเมื่อไหร่ครับ
หยุดเมื่อกระจก ตรงกันกับคันข้างๆครับ
ถ้าเป็นรถกระบะนะก็คือ
ครับ
ถ้าด้านข้างเป็นกระบะเหมือนกันกระจกมองข้างเท่ากันแต่ถ้าคันเราเป็นกระบะแล้วคันข้างๆเป็นรถเก๋งนะครับให้ตัวเรานะครับเลยกระจกมองข้างของเขามาหน่อยนึงถือว่าโอเคนะครับทีนี้เรื่องการเบียดครับเบียดมีอยู่2แบบมีอะไรบ้างครับผม
เบียดนอกซองกับในซองครับผม
เบียดนอกซองแก้ยังไงครับ
เบียดนอกซองถ้าเบียดซ้ายก็แก้ไปซ้ายครับผม
อ่าฮะ
ถ้าเบียดขวาก็แก้ไปทางขวาครับ
โอเค ถ้าเบียดในซองล่ะครับ
เบียดในซองถ้าเบียดขวามือก็ ไปซ้ายครับผม
อ่าฮะถ้าเบียดซ้าย
เบียดซ้ายไปขวาครับผมความขวาครับผม
อ่า อ่าฮะเปิดด้วยขวาก็ต้องปิดด้วย ซ้าย
ครับผม
เปิดด้วยซ้ายก็ต้องปิดด้วยขวา
ใช่ครับปิด
คว่ำขวาปุ๊บคือเราตรงแล้วคว่ำซ้ายนะครับ นักเรียนเข้าใจนะแต่นักเรียนอธิบาย
ใช่อธิบายไม่ถูกครับเขาเข้าใจอยู่
<laughs> ทีนี้นะครับ หลังจากที่นักเรียนอธิบายแล้วเราจะไปให้นักเรียนทำเอง ให้นักเรียนทำเองแต่โดยที่ผมไม่พูดได้ไหม
ใช่
คิดว่าทำได้ไหม
น่าจะทำได้
ทีนี้เดี๋ยวให้นักเรียนทำเองนะโดยที่ผมไม่ได้บอกนะครับผมพี่ตั้มจะส่งซิกหรือเปล่าไม่ส่งนะครับเพราะถ้าผมส่งซิกนักเรียนจะไม่ได้อะไรเลยนักเรียนมาเรียนกับผมผมกล้าการันตีว่านักเรียนต้องขับรถได้ผมนักเรียนขับรถได้ยัง
ขับรถได้แล้วครับแต่ยังไม่เก่งมาก
ยังไม่เก่งมากนะครับเพราะยังเป็นมือใหม่ป้ายแดงนะครับเพิ่งใบขับขี่เพิ่งได้มาใช่ไหม
ใช่
รถคันนี้ก็เพิ่งได้มาป้ายแดงเลยนะครับทำไมถึงเลือกเรียนกับครูตั้ม
มันบอกไม่ถูกอ่ะมันดูแล้วมันน่าเรียนครับผม
ดูแล้วมันน่าเรียน
ครับผม
ครูตั้มหล่อน่ารัก
<laughs>
<laughs> ไม่เกี่ยวดูคลิปเยอะมากเลยแล้วมีความรู้สึกว่าคุณนี่แหละสอนได้ใช่ไหม
ครับผม
ทีนี้เรามาดูครับว่านักเรียนจะทำได้ไหมโดยที่ผมไม่ได้บอกไปดูกันครับ เช่นเคยนะครับเดินตรงๆมาเราจะออกจากซองนะครับดูซ้ายมีรถมาไหม
อืม
ขวากระจกมองข้างเลยหน้ารถมาคืบหนึ่งแล้วหมุนมาให้หมดครับเหลือบดูกระจกมองข้างนะครับมีช่องว่างไหมทยอยคืนได้เลยครับ ฮะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะวนมากันอีกรอบหนึ่งนะครับมาดูว่านักเรียนจะทำได้ไหมโดยที่ผมไม่ได้บอกนะครับมาดูกันครับ
ช่องเดิมหรือเปล่า
เอาช่องเดิมก็ได้ครับมาเลยช่องด้านหน้ารถคันสีขาวคันสีดำช่องนี้
เอ้าทำไมเขา
เขาลักไก่ครับไม่เป็นไรครับ
รักไก่ใช่ไหม
ชะลอนะครับผมชะลอ ทีนี้จะให้นักเรียนทำเองนะครับ เปิดไฟฉุกเฉินจ้า เรามาลุ้นกันครับนักเรียนจะทำได้ไหม ทำได้หรือเปล่า เบียดไหมจ๊ะ เบียดไหม
เบียดครับ
คือรถตรงหนึ่งรอบมีช่องว่างใช่ไหม
ครับผมมีช่องว่าง
คือรถตรงหนึ่งรอบสองรอบ ขับมาตรงๆให้ท้ายเข้ามาในซองแล้วค่อยหมุนขวาใหม่ หมุนขวาใหม่ให้หมด หมุนให้หมดเลย จะไม่บอกก็ไม่ได้ ไหลมา เห็นล้อแม็กไหม
เห็นครับ
เห็นแต่เบียดนะไม่เอาไม่เสี่ยง อันนี้เบียดนอกซองใช่ไหม
ครับผม
ใส่เกียร์เดินหน้าเลยจ้า หมุนให้หมด หมุนให้หมดก่อนหมุนให้หมดหมุนให้หมดหมุนให้หมดไป ดูมีช่องว่างยังมีระยะห่างยังมีแล้วคืน
มีนะครับผม
ใส่เกียร์ถอยหลัง ฮะ สวยหมุนมาเลยหมุนให้หมดเลยช้าๆ พอเบรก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  คือรถตรงฮะตอนนี้เบียดไหน
เบียดซ้ายครับผม
โอเคแก้ครับใส่เกียร์ด้านหน้าเลยครับ เบียดซ้ายคว่ำไหนครับ
ด้านขวาครับ
คว่ำเลยครับคว่ำก่อน เดินหน้ามา มีรถมานะครับรอรถหล่อน รอรถให้ไปก่อนนะครับรถเฉมาก่อนนะ คือแล้วคว่ำ ช้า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 ใครสอนให้ขับเร็วขนาดนั้นเบรกครับเบรก คือรถตรง ถอยมา ท้ายเชฟทางไหน
ท้ายชี้ไปฝั่งขวาครับ
ถอยมาก่อนถอยมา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  อย่าเพิ่งใจเย็น ให้ท้ายเข้ามาในซองก่อนเพราะถ้าหมุนเลยเดี๋ยวมันจะไปเบียดฝั่งซ้าย เห็นไหมเบียดฝั่งซ้ายคืนครับคืนถอยมาก่อน ถอยมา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 เลยถอยมาเลยถอยมาเลยถอยมาฝั่งซ้ายฝั่งขวามีช่องว่างถอยมาก่อนหลบให้เข้าไปก่อนถอยมาเลยฝั่งขวามีช่องว่างไหม
มีเยอะอยู่ครับ
ก็ถอยมาก็ถอยมาเลยถอยมา ถอยมา ถอยมา
เพราะมันได้แล้วเนาะมัน
ได้ยัง
ได้แล้วครับ
ได้แล้วพอ เอาใหม่เอาใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับนักเรียนตื่นกล้อง
เอาใหม่
ปิดไฟฉุกเฉินก่อน นักเรียนตื่นกล้องนะครับ เอาใหม่อีกรอบหนึ่งนะเดี๋ยวเราไปดูกันใหม่นะครับ มาครับผมเรามาถอยเข้าซองกันนะครับ ชะลอเบาๆดูซิคันดำนี่เลย ซองนี้นะครับ
ตามนี้ใช่ไหมครับ
ครับผมซองนี้นะครับเปิดไฟฉุกเฉิน ชะลอเบาๆหมุนมารถมาไหม ไม่มีก็หมุนมาดูฝั่งโน้น เห็นหรือยัง
เห็นแล้วครับ
เดี๋ยวเราหยุด ปึ๊บนี่เลยหมุนให้หมดนะครับหมุนให้หมดนะครับหมุนให้หมดก่อน ท้ายมันจ่อซองนะครับ โค้งมาเลยครับ ฝั่งขวามีช่องว่างไหม มาดูฝั่งซ้าย
ทางขวามีครับผม
ฝั่งซ้ายไม่เห็นล้อแม็กแสดงว่าเบียดนอกซองไหลมาก่อนมาดู ไหลมาก่อน ไหลเข้ามาไหลเข้ามาเอาไปใกล้ๆไหลมาอีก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  มาอีกเยอะนึง
อ๋อดู
พอเบรกคือรถตรงหนึ่งรอบสองรอบ ใส่เกียร์เดินหน้าครับ เบียดนอกซองท้ายเบียดฝั่งไหนหมุนไปฝั่งนั้นครับหมุนให้หมดก่อนแล้วเดินหน้ามาครับ แล้วดูมีระยะห่างหรือยังมีระยะห่างหรือยังมีแล้วเบรกครับคือรถตรงหนึ่งรอบสองรอบครับ ใส่เกียร์ถอยหลังซองอยู่ฝั่งขวาถอยมาถอยมาก่อน ถอยมาก่อน แล้วหมุนเรื่อยๆครับหมุนเรื่อยๆหมุนมาให้หมดครับหมุนมาให้หมดครับ หมุนมาเลยหมุนมาให้หมดครับ จนกว่าด้านข้างจะมีขนานค้างพวงมาลัยหมุนให้หมดครับหมุนให้หมดก่อนจนกว่าจะขนานขนานหรือยัง
ขนาดแล้วครับ
ขนานแล้วคือล้อตรงแล้วถอยมาตรงๆด้านขวามีเสาไหมช่องว่าง
มีว่างครับว่าง
มีช่องว่างนะ
ว่างครับ
มาเลยครับมาเลยครับไหลมาเลยครับ ด้านข้างเป็นกระบะไหมทางขวา
เป็นกระบะครับ
ก็ให้กระบะให้กระจกมองข้างเท่ากัน ไหลมานิ่งๆ ใกล้เคียงก็พอไม่ต้องเป๊ะเวอร์
โอเคครับ
โอเค ลุ้นนะครับก็ต้องคอยชี้แนะนักเรียนนะเพราะก็ยังเป็นมือใหม่ผมก็ไม่กล้าปล่อยเยอะนะครับ เพราะนักเรียนก็ยังเป็นมือใหม่อยู่ ปิดไฟฉุกเฉินด้วยจ้ะ ถามนักเรียนหน่อยเรียนจากครูตั้มเป็นไงมั่ง
เข้าใจง่ายดีครับแต่บางทีเราเผลอเฉยๆครับ
มี เราเปิดเฉยๆนะ
ครับผม
ก็ด้วยความที่เป็นมือใหม่นะครับก็อาจจะมีเผลอบ้างมีลืมบ้างก็ ผมก็ต้องคอยกำชับนะครับก็อาจจะมีบ้างเล็กๆน้อยๆแต่ว่า
ครับเข้าใจง่ายอยู่ครับ
ทีนี้ลองให้คะแนนครูตั้มสิจากคลิปที่แล้วนี่ให้4 ดาว เป็นเพราะว่า ขอเรียนดูก่อนเพราะว่า ไม่รู้ว่าโม้จริงหรือเปล่า พอเรียนวันที่2แล้วเป็นไงบ้างครับดีไหม
ดีครับวันนี้ให้5คะแนนเลยครับ
จากคะแนนเต็มนะครับ5ดาวตอนนี้ให้เต็ม5ดาวเลย
ให้เต็มนะครับ
ชัวร์เปล่า
ชัวร์ครับชัวร์
ครูตั้ม ขู่หรือเปล่า
<laughs> ไม่ขู่ครับไม่ได้ทำขู่อะไรเลย
ครูตั้มให้ตังค์หรือเปล่า
<laughs> ไม่ได้ให้ครับ
แล้วใครให้ตังค์
คนสอนครับ <laughs>
คนเรียน
คนเรียนให้ตังค์
ผมครูตั้มไม่ได้ให้ตังค์ผมหรอกผมเนี่ยจ่ายครูตั้มจ่ายตังค์ครูตั้มนะครับนักเรียนเขินกล้องนิดนึงนะครับอาจจะมีอายบ้างเขินไหม ครับผมประมาณนี้นะครับใครขับกระบะลองดูครับลอง ดูเป็นแนวทางเป็นไกด์แนวทางว่าขั้นตอนมันประมาณนี้นะครับแล้วก็เอาไปท่องจำให้ขึ้นใจนะครับเดี๋ยวก็ไปดูนะครับถอยเข้าซองกระจกมองข้างสำคัญที่สุดนะครับดูว่าเบียดไหมถ้าเบียดก็ต้องแก้นะครับ การแก้มีกี่แบบ
สองแบบครับ
แบบใดบ้าง
แก้นอกซองกับแก้ในซองครับผม
นะครับแก้ใน นักเรียนครับผมลืมใส่แว่น การแก้ครับมีกี่แบบครับ
มีสองแบบครับ
มีอะไรบ้างครับ
แก้นอกซองกับในซองครับผม
แก้นอกซองกับในซองนะครับส่วนรายละเอียดไปดูในคลิปได้เลยย้อนไปดูได้นะครับผมก็คลิปนี้ฝากไว้เป็นแนวทางในการถอยเข้าซองรถกระบะ4ประตูแบบนี้มือใหม่แบบนี้กระบะป้ายแดงแบบนี้นะครับใครชอบฝากกดไลค์ด้วยนะครับไว้เจอกันคลิปนะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับบ๊ายบายเพื่อนๆหน่อยครับ
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบายครับ เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆครับกับวิธีการขับรถนะครับ คลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะครับผมนะครับ ถ้าเพื่อนๆดูคลิปนี้แล้วชอบครับฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe ฝากกด Subscribe ด้วยนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ขาดกำลังใจนะครับอยากขับรถนะครับ คนทางบ้านก็ไม่ให้ความสนใจสักเท่าไหร่นะครับจอยเข้ามาครับผมมี Facebook กลุ่มครับ Facebook กลุ่มอยู่ด้านล่างลิงก์อยู่ด้านล่างนี้นะครับจอยเข้ามาได้เลยนะครับเป็น Facebook กลุ่มที่ผมสร้างขึ้นมาสำหรับเพื่อนๆมือใหม่ใครที่ไม่มีความมั่นใจใครที่มีปัญหานะครับผมมีเพื่อนๆที่เขาขับรถเป็นแล้วกับเพื่อนๆคนที่กำลังเริ่มขับรถนะครับเยอะแยะเลยจอยเข้ามาครับเข้ามาดูว่าเพื่อนๆเขาขับรถยังไงเขา ฝึกกันยังไงนะครับเขาแชร์กันมานะครับทั้งถ่ายรูปทั้ง อัดวิดีโอมาเพื่อนๆลองมาดูครับว่าเขาทำกันยังไงใครที่ กำลังสับสนใครที่ยังต้องการที่ปรึกษาใครต้องการพูดคุยอยากสอบถามจอยเข้ามาใน Facebook กลุ่มครับ ไว้เจอกันใน Facebook กลุ่มนะครับ ผมพี่ตั้ม Tamiya นะครับผู้เชี่ยวชาญทางด้านการสอนขับรถมือใหม่หัดขับครับใครนะครับที่ไปเรียนมาแล้วนะครับคุณครูที่สอนนะครับพาขับรถอย่างเดียววิ่งตรงๆอย่างเดียวไม่เคยพาเลี้ยวไม่เคยพาแซงไม่เคยพาเปลี่ยนเลนไม่เคยพาถอยเข้าซองไม่เคยพาทำอะไรเลยครับ นะครับผมติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆนะครับ ขับรถนะครับแซงเปลี่ยนเลนแล้วก็ถอยเข้าซองต่างๆ สามารถใช้ในชีวิตประจำวันได้นะครับ ขับรถออกไปทำงานได้ ขับรถไปโรงพยาบาลได้ ขับรถบนถนนจริง ขับรถออกต่างจังหวัดได้นะครับผม เบอร์โทรนะครับ ใครสนใจนะเบอร์โทรกับ ID Line อยู่ด้านล่างนี้ครับผมนะครับ ใครอยากเรียนติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับผมไว้เรียนรู้กันนะครับผมส่วนคลิปนี้ก็ต้องไปแล้วนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้านะสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ รีบกดได้กันนะครับ ครับเจอกันคลิปหน้าครับบาย